วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องการประกันคุณภาพซอฟต์แวร์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า SQA กันครับ เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงไม่ใช่แค่การไล่สับบั๊กตอนท้าย แต่เป็นการวางรากฐานเพื่อสร้างซอฟต์แวร์ที่ดีตั้งแต่ต้นจนจบเลย คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับภาพที่ว่า พอทำซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บ ค่อยมาตรวจสอบคุณภาพกันก่อนจะปล่อยออกไป แต่จริง ๆ แล้วแนวคิดนั้นเป็นแค่ส่วนเดียวของภาพทั้งหมดเองครับ คำถามนี้เลยสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยปรับมุมมองที่เรามีต่อคำว่าคุณภาพไปเลย จุดที่ต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างแรกเลยก็คือ การแยกสองคำนี้ออกจากกันครับ SQA กับ QC ลองนึกภาพตามนะครับ SQA หรือการประกันคุณภาพ เนี่ยมันเหมือนกับการออกแบบและสร้างรั้วที่แข็งแรงรอบบ้าน เพื่อป้องกันปัญหาตั้งแต่แรกเลย ส่วน QC หรือการควบคุมคุณภาพ ก็เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่คอยเดินตรวจดูว่า มีอะไรผิดปกติหลุดรอดเข้ามาในบ้านหรือเปล่า จะเห็นว่าการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นเลยเนี่ย มันย่อมดีกว่าการมาคอยตามแก้ไขทีหลังเสมอครับ และนี่ก็คือภาพรวม 5 หัวข้อที่เราจะมาลงรายละเอียดกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่แนวคิดพื้นฐาน ไปจนถึงการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพ ให้เกิดขึ้นจริงในองค์กร เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย มาดูกันว่าอะไรคือหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญของ SQA หัวใจของ SQA เนี่ย มันไม่ใช่ชุดของกิจกรรมที่ทำแล้วจบไปนะครับ แต่มันคือกรอบความคิดหรือ mindset ที่ถูกฝังเข้าไปในทุกขั้นตอนการทำงานเลย แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบของทุกคนในทีม เป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อป้องกันปัญหา และที่สำคัญคือการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ กรอบความคิดนี้จะถูกนำมาปรับใช้ในแต่ละขั้นตอนของการพัฒนาซอฟต์แวร์จริง ๆ ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตารางนี้แสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ว่าในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการส่งมอบงาน จะมีกิจกรรมด้านคุณภาพสอดแทรกอยู่เสมอ อย่างเช่น ในขั้นตอนการพัฒนาก็จะมีการทำ peer code reviews คือให้เพื่อนร่วมทีมช่วยกันดูโค้ด หรือในขั้นตอนการทดสอบ ก็ไม่ได้แค่หาบั๊กไปวันๆ แต่มีการวิเคราะห์ถึงต้นตอของปัญหาด้วย นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนเลยครับว่า คุณภาพไม่ได้ถูกตรวจสอบตอนท้าย แต่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดเส้นทางการทำงาน ทีนี้เพื่อให้กิจกรรมเหล่านี้มีแบบแผน มีทิศทางเดียวกัน และได้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ องค์กรส่วนใหญ่ก็จะนำมาตรฐาน หรือกรอบการทำงานที่เป็นสากลมาปรับใช้ครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ลองนึกภาพ CMMI เหมือนเป็นมาตรวัดวุฒิภาวะขององค์กรนะครับ มันจะมีระดับขั้นของมันอยู่ ยิ่งองค์กรมีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ มีมาตรฐานมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีวุฒิภาวะสูงขึ้นเท่านั้น ซึ่งส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้แม่นยำมากขึ้น จุดเด่นของมาตรฐานนี้ก็คือ เขาเข้าใจดีครับว่าไม่ใช่ทุกองค์กรจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ก็เลยมีการออกแบบแนวทางที่กระชับ ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับทีมขนาดเล็ก หรือ SME โดยเฉพาะ เพื่อให้สามารถยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้เหมือนกัน โดยเน้นสิ่งที่จำเป็นและนำไปปฏิบัติได้จริง ถ้าสองมาตรฐานก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องของกระบวนการ มาตรฐานตัวนี้จะมาโฟกัสที่ตัวผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยครับ มันให้คำจำกัดความของคุณภาพในมิติต่างๆ เอาไว้ 8 ด้าน เช่น ซอฟต์แวร์นี้เชื่อถือได้แค่ไหน ปลอดภัยหรือเปล่า หรือดูแลรักษาง่ายไหม ทำให้เรามีเกณฑ์ที่ชัดเจนในการวัดคุณภาพของซอฟต์แวร์ ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกวัดกัน และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ SQR ทำให้เรื่องของคุณภาพที่เคยเป็นเรื่องนามธรรม กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ วัดผลได้ และปรับปรุงได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยอาศัยข้อมูลเป็นเครื่องมือ ใช่แล้วครับ เราไม่ได้ใช้ความรู้สึกหรือความคิดเห็นในการตัดสินใจอีกต่อไป แต่เราใช้ข้อมูลและตัวชี้วัดที่เก็บรวบรวมมา เพื่อให้เห็นข้อเท็จจริง และนำไปสู่การปรับปรุงทั้งตัวผลิตภัณฑ์และกระบวนการทำงาน แล้วเราจะวัดอะไรบ้าง มาดูประเภทของตัวชี้วัดหลักๆ กันครับ เราสามารถวัดได้หลายมิติมากๆ ครับ ตั้งแต่คุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์โดยตรง เช่น มีข้อบกพร่องเยอะแค่ไหน ไปจนถึงการวัดคุณภาพของโค้ดที่เขียนเลยว่า ซับซ้อนไปหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งวัดประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานของเราเอง ว่ารวดเร็วแค่ไหน เรามาดูตัวอย่างที่ชัดเจนกันสักตัวนะครับ DRE ชื่อเต็มๆอาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยก็คือ มันเป็นตัวชี้วัดว่าทีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน ในการหาข้อบกพร่องให้เจอ ก่อนที่มันจะหลุดไปถึงมือผู้ใช้งานจริง การที่เราเห็นตัวเลข 95%แบบนี้ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ มันหมายความว่ากระบวนการคุณภาพภายในของเรามีประสิทธิภาพสูงมาก พูดง่ายๆ คือ ในทุกๆ 100 ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในระบบ เราสามารถตรวจจับและแก้ไขได้เองถึง 95 ข้อ เหลือหลุดไปข้างนอกแค่ 5 ข้อเท่านั้น ซึ่งนี่แหละครับ คือเป้าหมายที่ทุกทีมอยากจะไปให้ถึง แต่ว่าการหาข้อบกพร่องเจอและแก้ไขได้เนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งทางเองนะครับ SQA จะไม่หยุดแค่นั้น หัวใจของมันคือการถามต่อไปว่าทำไม ทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไปแก้ไขที่ต้นตอของมันจริง ๆ ป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก ซึ่งกระบวนการนี้เราเรียกว่าการวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริง หรือ RCA ครับ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่เป็นระบบมากๆ เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลข้อบกพร่องทั้งหมดมาวิเคราะห์ เพื่อหารูปแบบ จากนั้นก็อาจจะใช้เทคนิคอย่างพาเรโตมาช่วยหาว่าปัญหาไหนที่ส่งผลกระทบมากที่สุด เพื่อที่จะได้เจาะลึกลงไปจนเจอสาเหตุที่แท้จริง แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การออกแบบแผนเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานของเราให้ดีขึ้น เอาล่ะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ มาตรฐาน หรือการวัดผลด้วยข้อมูล สิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางยั่งยืนได้เลย ถ้าขาดองค์ประกอบสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ วัฒนธรรมแห่งคุณภาพ ที่ทุกคนในองค์กรเชื่อและยึดถือร่วมกัน องค์ประกอบเหล่านี้คือภาพสะท้อนด้านบุคลากรของ SQA เลยครับ มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกว่า การเรียนรู้และปรับปรุงเป็นเรื่องปกติ มีมาตรฐานที่ชัดเจนให้ทุกคนยึดถือ ใช้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาไม่ใช่เพื่อหาคนผิด และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนเห็นตรงกันว่า คุณภาพไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง และสุดท้ายมันก็กลับมาที่ประโยคนี้แหละครับ เป็นคำพูดที่สั้นๆ ง่ายๆ แต่ครอบคลุมแก่นแท้ของวัฒนธรรมคุณภาพที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ได้จากการอธิบายในครั้งนี้ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองครับ จากการที่เราเคยคิดว่าคุณภาพเป็นงานของแผนกใดแผนกหนึ่ง หรือเป็นสิ่งที่ทำกันตอนท้ายๆ มาเป็นการมองว่าคุณภาพคือผลลัพธ์ของความร่วมมือที่ฝังลึกอยู่ในทุกขั้นตอนการทำงานของทุกคนในทีม คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันก็คือ แล้วในทีมของคุณล่ะครับ คุณภาพเป็นหน้าที่ของใครกันแน่